ในโลกเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับ ทุกคนใช้เทคโนโลยีจนเป็นเรื่องปกติธรรมดาในชีวิตประจำวัน ในสาขาวิชาชีพการออกแบบแฟชั่นเสื้อผ้าก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้ธุรกิจเดินต่อไปได้ ขืนยังใช้กระดาษหรือเย็บผ้าดิบให้ลูกค้าลองแบบเดิมเนี่ยคงไม่เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังทำแพทเทิร์นลงบนกระดาษอยู่ และสนใจปรับเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยี เพื่อให้งานของคุณง่ายสะดวกสบายขึ้น เราพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณทุกด้านเลยนะครับ ตั้งแต่การสร้างแพทเทิร์นออกแบบเกรดไซส์วางมาร์กและการ fitting ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เสมือนการเย็บผ้าจริงบนหุ่นโมเดล สามดี พร้อมให้นางแบบเนี่ยเดินแฟชั่นโชว์แล้วก็ snap วิดีโอเนี่ยไปโฆษณาในสื่อออนไลน์ต่างๆ สมัยนี้ก็เช่น Facebook TikTok YouTube อ่าเพื่อรับออเดอร์ Pre-order ก่อน แล้วก็ค่อยนำไปผลิตทีหลังครับ